กรมสุขภาพจิตโดยโรงพยาบาลสวนปรุง เดินหน้าขับเคลื่อนทีม HOPE Task Force ใน 4 จังหวัดนำร่อง จัดอบรมเสริมทักษะการตอบสนองภาวะวิกฤตสุขภาพจิตให้บุคลากรเขตสุขภาพที่ 1 นายแพทย์ศิริศักดิ์ ทิติดินกรัด รองอธิบดีกรมสุขภาพจิต เป็นประธานเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การเสริมสร้างทักษะการตอบสนองในภาวะวิกฤต ให้กับบุคลากรในและนอกสังกัดสาธารณสุขที่เกี่ยวข้องกับ HOPE Task Force ในเขตสุขภาพที่ 1 สำหรับบุคลากรสาธารณสุข ตำรวจ อินฟลูเอนเซอร์ และสื่อมวลชนใน 4 จังหวัดนำร่องได้แก่เชียงใหม่ เชียงราย น่าน และลำพูน จำนวน 130 คน โดยมีนายแพทย์กิตวี โพโน ผู้ช่วยอธิบดีกรมสุขภาพจิต และผู้อำนวยการโรงพยาบาลสวนปรุงกล่าวรายงาน พลตำรวจตรีพงษ์นคร นครสันติภาพ ผู้บังคับการอำนวยการตำรวจภูธรภาค 5 นายแพทย์วรินทร์เทพ เชื้อสำราญ สาธารณสุขนิเทศก์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตสุขภาพที่ 1 นางสาวจันทร์เพ็ญ ศรีทัศน์ ผู้อำนวยการส่วนสถานพยาบาลเรือนจำจังหวัดนนทบุรี นายแพทย์บุรินทร์ สุรอรุณสำริด ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาการเด็กราชนครินทร์ ว่าที่ร้อยโทโฆสิต กัลยา ผอ. ศูนย์สุขภาพจิตที่ 1 นายแพทย์นพดล บุญเฉลย ประธานคณะกรรมการพัฒนาระบบบริการสุขภาพสาขาสุขภาพจิตและสารเสพติดจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงาน ณ โรงแรมเซ็นทาราริเวอร์ไซด์เชียงใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน